สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนกลัวลูกตลบหลังญาญ่าแอบมองณเดชน์ขณะเซอร์ไพรส์คู่หมากคิม landing ไทยปุ๊บก็แต่งสวยมารับอีเวนต์ปั๊บเลยสำหรับสาวญาญ่า อุรัสยา งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดเล่าย้อนนาทีเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานของคู่เพื่อนรักอย่างหมากปริญและคิมเบอร์รี่บอกความจริงเธอก็แอบเสียวๆกลัวเป็นเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เหมือนกันต้องแอบเช็คแอบมองณเดชน์ตลอดตอนปฏิบัติการญาญ่าเผยว่าเก็บแผนนี้มานานแล้วก็มีการเปลี่ยนแผนอยู่หลายครั้งซึ่งวันนั้นบินจากนอร์เวย์มาซ่อนตัวหลังพุ่มไม้นาน3ชั่วโมงอากาศก็เย็นซึ่งทันทีที่มีการเซอร์ไพรส์คิมพยายามมองหน้าญาญ่าเพื่อให้มั่นใจว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าก่อนจะร้องไห้ออกมาขณะเดียวกันเจ้าตัวก็มีเหลือบตาไปมองพี่ณเดชน์กลัวว่าจะมีเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแม้จะยังไม่มีเซอร์ไพรส์คู่ของตัวเองในทริปนี้แต่ก็ไม่ได้กดดันเพราะเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นปล่อยให้ความกดดันไปอยู่ที่พี่ณเดชน์ก็แล้วกันยังไม่มี plan ต้องตัดชุดร่วมงานแต่งของเพื่อนเพราะยังไม่ทราบรายละเอียดอะไรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ